เราเริ่มต้นไปประเด็นแรกเรื่องของเหตุระเบิด 2 ลูกซ้อนที่บิ๊กซีปัตตานีนะคะ กลายเป็นข่าวใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บมากถึง 60 คน ล่าสุดมีรายงานเข้ามานะคะว่าเจ้าหน้าที่นั้นลงพื้นที่ตรวจสอบชิ้นส่วนระเบิดในที่เกิดเหตุ พบคนร้ายใส่สารแอมโมเนียมไนเตรตน้ำหนักมากถึง 100 กิโลกรัม ซึ่งก็บรรจุลงในถังแก๊สก่อนจะไปซุกไว้ในแคปรถกระบะ คาดการณ์กันด้วยนะคะว่ากลุ่ม บีอาร์เอ็น อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะคะว่าเหตุการณ์ระเบิดที่ห้างบิ๊กซีปัตตานีนะคะเมื่อเวลา 14 นาฬิกาเมื่อวานนี้ค่ะก็ส่งผลทำให้ประชาชนแตกตื่นคือเกิดระเบิด 2 ครั้งด้วยกันนะคะตรงครั้งแรกนะคะก็เกิดขึ้นตรงบริเวณทางเข้าห้างบิ๊กซีค่ะจากนั้นนะคะไล่เลี่ยกันก็เกิดอีกครั้งตรงจุดทางเข้าตรงลานจอดรถของห้างเลยค่ะเป็นการระเบิดแบบคาร์บอมนะคะตรงบริเวณด้านอาคารด้านหน้าของห้างบิ๊กซีปัตตานีค่ะก็มีทั้งร้านอาหารมีรถจักรยานยนต์รถยนต์ได้รับความเสียหายหลายสิบคันรวมไปถึงประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ถึง
ค่ะ
60 กว่ารายค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ EOD ค่ะได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บิ๊กซีปัตตานีแล้วนะคะแล้วก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมการไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ด้วยค่ะโดยเจ้าหน้าที่พบเศษถังแก๊สนะคะเศษสายไฟรวมไปถึงแผนวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็หลักฐานอื่นๆจำนวนมากค่ะตอนนี้จะเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานไว้ค่ะ
มีรายงานเข้ามาด้วยนะคะว่าจากการตรวจสอบพยานหลักฐานชิ้นส่วนระเบิดในที่เกิดเหตุพบว่าคนร้ายใช้ระเบิดโดยใส่สารแอมโมเนียมไนเตรต 100 กิโลกรัมผสมกับน้ำมันและก็บรรจุในถังแก๊สถึง 2 ใบ วางในแคปของรถกระบะยี่ห้ออิซูซุสีเทาหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจาน 3303 ยะลาส่วนวิธีของการจุดระเบิดนะคะต้องรอพยานหลักฐานเพิ่มเติมวันนี้เองฝั่งของเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดรวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่เก็บวัตถุพยานอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะชุดสืบสวนมีพยานหลักฐานเบื้องต้นเชื่อว่าเป็นกลุ่ม บีอาร์เอ็น อาจจะอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้ค่ะซึ่งก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ระเบิดบริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวในเบิ้มภายในตลาดโต้รุ่งของเขตเทศบาลปัตตานี 24 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งครั้งนั้นนี่มีผู้เสียชีวิตไป 1 รายบาดเจ็บไปมากกว่า 20 คนด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่จังหวัดปัตตานีกันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงวันนี้ค่ะคือบริเวณทางเข้านะคะถนนเข้าเมืองของปัตตานีค่ะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและก็ทหารพรานตั้งด่านตรวจเข้มรถยนต์ทุกชนิดที่เข้าเมืองปัตตานีป้องกันการก่อเหตุซ้ำนะคะที่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะก็มีผู้รับบาดเจ็บถูกส่งมารักษาทั้งหมด 60 คนตอนนี้มีกลับบ้านได้แล้วบางส่วนนะคะแต่ว่ายังเหลือผู้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานี 24 คนค่ะอยู่ในห้อง ICU 2 คนแล้วก็ในจำนวนนี้ก็เป็นเด็กอายุ 5 ขวบ 1 คนด้วยนะคะพลโทปิยวัฒน์นาควานิชค่ะแม่ทัพภาค 4นะคะได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ร่วมประชุมกับตำรวจทหารคุณวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะก็มีการรับฟังรับทราบสถานการณ์ที่เกิดเหตุด้วยมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวในห้างบิ๊กซีถนนรอบนอกตลอดจนเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป รวมไปถึงติดตามรถที่คนร้ายนำมาใช้เป็นคาร์บอมนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมของเจ้าของรถค่ะว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ค่ะ
ค่ะส่วนฝั่งของรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ส่วนหน้าพันเอกปราโมทพรหมอินทร์ก็บอกด้วยนะคะว่าคนร้ายพยายามที่จะสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นแต่ว่าโชคดีที่สามารถกันประชาชนออกมาจากจุดที่เกิดเหตุได้ทันถ้าไม่ทันจะเกิดความสูญเสียมากกว่านี้จากพยานหลักฐานที่เกิดเหตุนะคะคาดว่าจะสามารถจับกุมคนร้ายได้ค่ะ
ดูแล้วเขาน่าที่จะ สร้างสถานการณ์ให้เกิดความเสียหายเยอะ โดยเฉพาะความเสียหายของทรัพย์สินเพราะดูจากจุดรถยนต์ที่เขานำไปจอดเนี่ยก็คือบริเวณทางเข้าห้างเลย ซึ่งแน่นอนถ้าเจ้าที่ไม่สามารถที่จะกันพี่น้องประชาชนออกได้ทันเนี่ยวันนี้คงเกิดความสูญเสียเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูจากผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่แล้วเกิดจากเศษกระจกบาดซะเป็นส่วนใหญ่
ท่านมั่นใจเกี่ยวกับตัวคนร้ายว่าจับกลุ่มได้เนี่ยหมายถึงยังไงครับ
นะครับ คือจากหลักฐานที่เราเห็นในวันนี้นะครับ แล้วก็จากภาพความเชื่อมโยงของข่าวก่อนหน้านี้ คิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการก่อเหตุเมื่อกี้ทางผบ.สยต.ก็บอกว่าเบาะแสวันนี้สามารถที่จะสาวไปสู่คนร้ายได้ครับ
กลุ่มไหนครับพอระบุป่ะครับ
ผมยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ครับ
แต่อยู่ในกลุ่มของกลุ่ม
กลุ่มที่เคลื่อนไหวในเขตพื้นที่ปัตตานีครับ
ที่เห็นต่างนอกเหนือจากกลุ่ม บีอาร์เอ็น ที่มาราตานีใช่ไหมครับ
เรายังไม่สามารถสรุปได้ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะติดตามเรื่องของหลักฐานแล้วก็คนร้ายด้วยนะคะดังนั้นค่ะตอนนี้ก็มีการยกระดับความปลอดภัย
ค่ะ
ในจังหวัดภาคใต้นะคะหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเหตุระเบิดที่ปัตตานีเมื่อวานนะคะจุดแรกนี่เป็นเหตุระเบิดเป็นระเบิดประทัดที่บริเวณทางเข้าส่วนลูกที่2นี่เป็นเหตุระเบิดคาร์บอมที่บริเวณลานจอดรถนะคะตอนนี้จะเห็นเลยค่ะว่าหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะยะลารวมไปถึงสงขลาก็เพิ่มเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะ